สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาตัดปลีกล้วยกันนะครับซึ่งกล้วยที่เราจะไปตัดปลีวันนี้ก็คือกล้วยน้ำว้านะครับเป็นกล้วยอีกชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในบ้านไม้งามนะครับ ซึ่งกล้วยต้นนี้ผมก็ได้รับมาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับท่านกรุณาให้มาผมก็ได้มาปลูกไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะนะครับวันนี้เขาก็ได้ออกลูก นะครับหลายหวีเลยทีเดียวแล้วก็ปลีของเขานั้นพอที่จะตัดแล้วนะครับ สำหรับการตัดปลีวันนี้ นะครับ เราก็จะไม่ตัดออกทั้งหมดนะครับเพราะว่าผม ได้ศึกษาเรียนรู้จากคลิปหลายๆท่านว่าการตัดปลีที่จะทำให้กล้วยลูกโต สมบูรณ์และก็สวยงามนั้น ไม่ต้องตัดออกทั้งหมดนะครับก็คือตัดปลีออกเป็นบางส่วนนะครับดังนั้นวันนี้เราจะไปตัดปลีออกบางส่วนนะครับเพื่อพิสูจน์ดูว่าเรา ได้เคยศึกษาเรียนรู้มานั้นผลมันจะออกเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะไปตัดปลีกล้วยน้ำว้าออกบางส่วนนะครับไปกันเลยครับ ทุกท่านครับ กล้วยต้นนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ต้นสูงเลยทีเดียว ผมก็ต้องอาศัยตัวช่วยก็คือปีนบันไดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เห็นใกล้ๆว่าการตัดปลีกล้วยครึ่งปลีเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นก็มีใบที่อยู่มากมายนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใบออกนะฮะเพื่อที่ จะไม่ให้ใบเหล่านี้นะครับไป เสียดสี กับลูกกล้วย นะครับถ้าใบไปเสียดสีก็จะ ทำให้กล้วยดำนะครับลูกไม่สวยเราจะตัดใบออกก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ตัดใบออกเรียบร้อยนะครับก็ได้ เห็นนะครับปลีใกล้ๆนะฮะปลี ใหญ่เลยทีเดียว นะครับ กล้วยเครือนี้นะก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหวีนะครับ เราจะมาตัดปลี บางส่วนออกนะครับเราจะไม่ตัดทั้งหมด ผมจะใช้เคียวในการตัดนะครับทดลองดูว่าจะตัดออกได้ไหมนะครับตัดกันเลยนะครับ ออกแล้วนะครับ นี่ก็คือการตัดปลีกล้วย ไม่ได้ตัดออกทั้งหมดนะครับตัดออกเป็นบางส่วน นะครับจะเห็นว่ามีน้ำหยดออกมา อย่างมากเลยนะครับน้ำของปลีกล้วย หลังจากนี้ต่อไปนะครับเราก็จะ ดูว่า ลูก สมบูรณ์ขนาดไหน นะครับ เราจะ มาดูกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ได้ตัดปลีกล้วย เราก็จะ ตัดออก นะครับ ตัดออกเพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหารนะครับ ตัดออกนะส่วนนี้ก็ตัดออกเลย นะครับตัดออก ตัดออกให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้เขาแย่งอาหาร ตัดออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับการตัดปลีกล้วย บางส่วนนะครับวันนี้ จะทดลองดูว่าผลจะเป็นอย่างไร จะทำให้ กล้วยเครือนี้ลูกโตสม่ำเสมอ และก็ลูกสมบูรณ์ขนาดไหนในคลิปต่อไปเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ